ปริศนาแห่งอุทธัจจะ ตอนที่ 3 ธรรมะคู่ปรับ พิชิตความฟุ้งซ่านด้วยปัสสัทธิและสมาธิ เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในการเดินทางสองตอนที่ผ่านมา เราได้ทำความเข้าใจถึงธรรมชาติของอุทธัจจะ ทั้งในระดับนิวรณ์และสังโยชน์ และได้เห็นถึงเหตุผลที่ความฟุ้งซ่านละเอียดนี้ ละได้ยากยิ่งกว่ามานะ ในตอนที่ 3 นี้ซึ่งเป็นตอนที่สำคัญอย่างยิ่ง เราจะมาวิเคราะห์ถึงธรรมะคู่ปรับหรือธรรมโอสถ ที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงประทานไว้ เพื่อใช้ในการรับมือและเอาชนะอุทธัจจะได้ในทุกระดับ องค์ธรรมคู่นั้นคือปัสสัทธิและสมาธิ ประการแรกเรามาทำความรู้จักกับปัสสัทธิ ซึ่งเป็นยาขนานเอกในการปรับสมดุลของจิต คำว่าปัสสัทธิ มาจากภาษาบาลีว่า ปัสสัทธิ ซึ่งหมายถึงความสงบ ความระงับ ความผ่อนคลาย แต่ความสงบในที่นี้ไม่ใช่ความสงบที่เกิดจากการกดข่มเหมือนสมาธิ แต่คือความสงบเย็นจากความทุรนทุรายของจิตและเจตสิก เป็นสภาวะที่จิตคลายจากความตึงเครียด ความกระสับกระส่าย และความตื่นเต้น อุปมาให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าอุทธัจจะเปรียบเสมือนน้ำที่กำลังเดือดพล่านด้วยฟองอากาศ ปัสสัทธิก็เปรียบเสมือนการหรี่ไฟลง เมื่อไฟอ่อนกำลังลง ฟองอากาศที่พลุ่งพล่านก็จะค่อยๆลดน้อยลง น้ำก็จะกลับคืนสู่ความสงบราบเรียบ แต่ยังคงความร้อนไว้ หลักฐานที่สำคัญที่สุดที่แสดงถึงบทบาทของปัสสัทธิ ในการต่อสู้กับอุทธัจจะ ปรากฏอยู่ในโพชฌงค์เจ็ดหรือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ ในโพชฌงคสูตร พระพุทธองค์ตรัสว่า เมื่อจิตฟุ้งซ่านเกินไป ไม่ใช่เวลาที่จะเจริญปีติสัมโพชฌงค์หรือธรรมวิจยสัมโพชฌงค์แต่เป็นเวลาที่ควรเจริญ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์และอุเบกขาสัมโพชฌงค์พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความไว้อย่างชัดเจนว่า เมื่อผู้ปฏิบัติเกิดปีติอย่างรุนแรง จิตอาจเกิดอุทธัจจะ คือฟุ้งซ่านไปกับปีตินั้น เมื่อนั้นผู้ปฏิบัติจะต้องน้อมจิตไปสู่ความสงบ คือเจริญปัสสัทธิ เพื่อปรับสมดุลและลดความพลุ่งพล่านของปีติลง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายนี้ คือ 1. ปัสสัทธิคือเครื่องปรับสมดุลของจิต ปัสสัทธิทำหน้าที่เหมือนนายแพทย์ผู้ชำนาญที่คอยปรับสมดุลของธาตุในร่างกาย เมื่อจิตมีพลังงานมากเกินไปจนฟุ้งซ่าน ซึ่งเป็นอาการของวิริยินทรีย์ที่มีกำลังมากกว่าสมาธิยินทรีย์ ปัสสัทธิจะเข้ามาทำหน้าที่ลดทอนพลังงานส่วนเกินนั้นลง เมื่อจิตสงบระงับเย็นลงด้วยปัสสัทธิแล้ว จิตนั้นก็จะกลับคืนสู่ความสมดุล และพร้อมที่จะตั้งมั่นเป็นสมาธิต่อไป ปัสสัทธิจึงเป็นเหตุใกล้ที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้สมาธิเกิดขึ้นได้ 2. สมาธิคือคู่ปรับโดยตรงของอุทธัจจะ เมื่อจิตได้รับการปรับสมดุลด้วยปัสสัทธิแล้ว องค์ธรรมที่จะเข้ามาทำหน้าที่ข่มและละอุทธัจจะโดยตรงคือสมาธิ คำว่าสมาธิหมายถึงความตั้งมั่นแห่งจิต หรือเอกัคคตา ซึ่งแปลว่าความมีอารมณ์เป็นหนึ่ง จิตที่เป็นสมาธิคือจิตที่แน่วแน่อยู่กับอารมณ์กรรมฐานเพียงอย่างเดียว ส่วนจิตที่มีอุทธัจจะคือจิตที่ซัดส่ายไปในอารมณ์ต่างๆ ดังนั้น สมาธิและอุทธัจจะจึงเป็นสภาวะที่ตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิง เมื่อสมาธิเกิดขึ้น อุทธัจจะย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ และเมื่ออุทธัจจะเกิดขึ้น สมาธิก็ย่อมเสื่อมไป ดังที่ปรากฏในหลักอภิธรรมว่า องค์ฌานต่างๆนั้นทำหน้าที่ข่มนิวรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สุขและเอกัคคตาที่เกิดในฌานนั้น คือสภาวะที่ตรงกันข้ามกับอุทธัจจะกุกุจจะโดยตรง จิตที่รวมเป็นหนึ่งย่อมไม่ฟุ้งซ่าน 3. ลำดับขั้นของการพิชิตอุทธัจจะ จากหลักฐานทั้งหมด เราจึงเห็นลำดับขั้นของการต่อสู้กับความฟุ้งซ่านได้อย่างชัดเจน ขั้นแรกคือการใช้สติเป็นนายทวารบาล คอยระลึกรู้ในอารมณ์กรรมฐาน ขั้นที่สองเมื่อจิตเริ่มมีกำลัง และอาจเกิดความฟุ้งซ่านจากปีติ ต้องใช้ปัสสัทธิเข้ามาปรับสมดุล ขั้นที่สามเมื่อจิตสมดุลแล้วก็จะเข้าสู่สมาธิที่ตั้งมั่น ซึ่งจะทำหน้าที่ข่มอุทธัจจะในระดับนิวรณ์ไว้ได้ และขั้นสุดท้ายสำหรับอุทธัจจะในระดับสังโยชน์อันละเอียดนั้น จะต้องอาศัยปัญญาที่เกิดจากสมาธิระดับสูงสุด คืออรหัตตมรรคเข้าไปตัดขาดที่รากเหง้าคืออวิชชา การปฏิบัติธรรมจึงเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยองค์ธรรมหลายอย่างทำงานประสานกัน เพื่อเอาชนะกิเลสในแต่ละชั้นเท่านั้น ตอนต่อไปเราจะมาวิเคราะห์ว่า เหตุใด อุทธัจจะจึงเป็นอาการสุดท้ายแห่งอวิชชา และเป็นด่านก่อนถึงอรหัตผล ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร